Control C Control V อ่ะ
วิน Control
วินก็คือตอบครับ
ครับ
แล้วก็หันไปยิ้มแล้วก็โอเคเข้าใจแล้ว
ใช่ให้วินตอบบ้างเดี๋ยวผมจะเป็น Control V
ได้
โอเค
อาจทำให้ใครผิดหวัง
จริงๆผมชอบเพลงนี้สุดเลยนะตั้งแต่ร้องมา
หรอเพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
คือสองเพลงแรกอ่ะผมยังไม่ได้มีโอกาสได้ทำงานกับพี่
กับผมครับ ร้องเพลง
ไม่บอกใคร เพราะทุกอย่างมันดีหมดแล้วขอเพียงเราเท่านั้นที่เข้าใจ แค่สบตา ก็สื่อไปได้ถึงหัวใจ ฟังเพลงรักเพลงเดียวกัน เท่านั้นก็อุ่นใจ จะต้องการอะไรให้มากไปกว่านี้ แค่ เรารู้กันดีแค่เพียงในใจ สองคนเท่านั้นก็คงเพียงพอ มันเกินกว่ารักมันมากกว่าคำพูดจาใดๆไม่จำเป็นที่เราต้องเดินจูงมือ แค่ใกล้กันมันก็ดีมากพอ เป็นความรักที่ไม่ต้องการคำพูดใด ให้มาจำกัดความ
ตั้งแต่เราอยู่กับเขาเราก็ปรับตัวมาโดยตลอดอะไรเงี้ยก็คือในซีซั่นนี้ก็จะได้เห็นสารวัตรในมุมที่แบบสดใสร่าเริงแล้วก็ไม่มึนเท่าซีซั่นแรกครับผม
เมื่อกี้ตอนบอกว่าเราอยู่กับเขาไม่เหมือนพูดถึงตัวละครเลยเนาะ
ที่จะรู้ หายใจ ที่ใช้ร่วมกันก็ดีมากมายที่เป็นอยู่ไม่ต้องการ ไม่เรียกร้อง
น้องผมมาถ่ายโอเคหมดเลยแต่กล้องยังไม่ค่อยดีมีเปลี่ยนรุ่นได้ไหมเปลี่ยนรุ่นได้ไหมตัวนี้น้องผมถ่ายดีกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ที่เข้าใจ แค่สบตา ก็สื่อไปได้ถึงหัวใจ ฟังเพลงรักเพลงเดียวกัน เท่านั้นก็อุ่นใจ จะต้องการอะไรให้มากไปกว่านี้ แค่เรารู้กันดีแค่เพียงในใจสองคนเท่านั้นก็คงเพียงพอ มันเกินกว่ารักมันมากกว่าคำพูดจาใดๆไม่จำเป็นที่เราต้องเดินจูงมือแค่ใกล้กันมันก็ดีมากพอ เป็นความรักที่ไม่ต้องการคำพูดใด ให้มาจำกัดความ